สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆ FC เบิร์ดสุหมองสุบอลล่ะครับบ่ว่าสิในประเทศหรือต่างประเทศก็ดีเนาะครับที่ให้เกียรติเข้ามา ติดตามรับชมพ่อใหญ่ชายครับผม เช้านี้พ่อใหญ่ชายก็บ่ทันได้ออกไปไสหรอกครับ ยังอยู่ในบ้านนี่แหละครับผม นี่ครับ สภาพหลังบ้านหลังบ้านก็เป็น โกดังเก็บเขาเนาะครับ โกดังเก็บเขาพ่อใหญ่ชายยังเมียนทันได้เรียบร้อยดอกพี่น้องนี่ยังว่างอยู่ครับผม อันนี้เป็นข้าวเจ้าข้าวเจ้าเรียบร้อยแล้วครับย่างข้าวเหนียวข้าวเหนียวขนมาท่านดีเบิดครับผม เช้านี้พ่อใหญ่ชายกับสีผ้ามา ติดสนูวาวแล้วก็เฮ็ดเข้าใส่เข้าเพื่อเตรียมสีแลนเนาะครับ นี่แหละครับ วาวพ่อใหญ่ชายเป็นวาวบ่มีหางครับผม พ่อใหญ่ชายเฮ็ดแต่วาวบ่มีหางครับผมเป็นนี่เป็นวาววงเดือน วาววงเดือนที่พ่อใหญ่ชายเฮ็ดไว้ มื้อวานนี่3ดวงครับ เฮ็ดโค้งมันไว้บานมื้อคืนนี่ก็มาติด เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ก่อนหน้านั้นก็เฮ็ดแล้ว2ดวง พร้อมสนูยางครับสนูยางแล้วก็ที่เป็นหัวพลาสติกสูตรพ่อใหญ่ชายแล้วครับผม นี่ครับ นี่สนู พ่อใหญ่ชายท่านได้เข่งขึ้นครับ บานนี้เฮ็ดไว้แล้วบานนี้ FC เพิ่นก็มาซื้อเอาไป2ดวงครับเพิ่นมาเอารถมาใส่เอาเลย พ่อใหญ่ชายก็เลยได้เฮ็ดขึ้นใหม่2ดวงนี่ครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาใส่เข้า บาวนะครับใส่เข้าแล้วก็ติดสนูเลย เพื่อเตรียมปล่อย เพราะว่าตื่นเช้าขึ้นมามื้อนี้ พ่อใหญ่ชายก็ รู้สึก ดีใจอยู่ครับ เพราะว่า ลมเริ่มสิมาแล้วครับผมมีลม มันมีลม หลังจากที่รอคอยมาโดน มีอย่างแต่ฝน ตกอยู่บ่เศร้านะครับ มื้อนี้ก็มีลม ก็เลยรู้สึก ตื่นเต้นแน่ เพราะว่าสีได้แล่นบาววันเถาะ <laughs> ตามภาษาคนมักบาวเนาะครับ นี่แหละพี่น้อง อุปกรณ์กับบ่มีหยังหลายครับผม เป็นไม้แหลมๆนี่แหละครับ ไม้แหลมๆ เตรียมสีมาก นี่ครับมาจิ้มเขาตรงช่วงข้อมันนี่เนาะครับเนาะจิ้มเข้าไปนี่ เพราะว่าเขาสิได้ใส่ เชือกมัดเข้า นี่ครับ เชือกนี่ก็เป็นเชือกขนาด3 มิลครับผม เชือกแลนเชือกปล่อยมันนั่นล่ะ เอาขนาดเดียวกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวพี่น้อง เชือกขนาดเดียวกันกับมัน นี่ครับ มัดทับลงไปแล้วก็ขอดเชือกไว้นะครับผม ขอดผมไว้นะ กันเชือกมันไหล นี่พี่น้อง นี่ครับ เขาก็มา จิ้มข้างล่างนะครับ ติดไว้มือขึ้นนี่ครับสองดวง ยุ่งก็หลายหลายพี่น้อง ฝนตกลงมาเนาะครับ เฮ็ดให้น้ำขังน้ำให้หน้ามาตัวเฟื่องตัวเฟื่องกระเน่าครับผม มันก็เลยกลายเป็นหม่องเพาะพันธุ์ยุงอย่างดีครับผม นี่พ่อเพิ่นว่าอัน ภาวะโลกร้อนเฮ็ดให้เกิดยุงกับแมงวันหลาย แม่นอีหลีครับ ช่วงนี้มันช่วงหน้าหนาว อันนี้มื้อนี้ครับ มื้อสิ้นเดือนพอดีครับ มื้อเลขออก วันที่ 1ครับผม 1 ธันวา พี่น้องผู้มีใจมาข้างเลขข้างเบอร์ก็ว่ากันไปเนาะครับ หมานไผหมานมัน ได้ตัวใดมากอะ ผู้ใดได้ตัวดีกะ แล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงครับผม นี่แหละครับพี่น้อง มันกะสีวัดลงมา ขึ้นไปนี่คืบหนึ่งครับผม ขึ้นไปข้างบนคืบหนึ่ง บาดนี้ก็กลับลงมานี่ครับ กลับลงมานี่ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่ครับ ก็บ่ถึงคืบ บาดเขาก็มาทาบใส่นี่ครับผม นี่ ใส่ช่วงปีกมันครับ บ่ให้เข้ามันลอยเกินไปบ่ให้เข้ามันตั้งเกินไปครับ ถ้าเข้ามันตั้งมันก็บ่ขึ้นครับผม นี่ครับ มันก็สิได้อยู่ประมาณนี้พี่น้อง บัดนี้ก็มัด เป็นบ่วงเลยครับ พอได้แล้วเขาก็มัดไว้ มันก็สิอยู่ประมาณนี้พี่น้อง นี่ครับ เป็นเอาไว้เรียบร้อยแล้วครับ ช่วงนี้ก็ดึงให้ตึงๆแน่นๆครับ อย่าให้มันเคลื่อน นะครับ มาที่นี่ เขาก็มาใส่ ติดสนูเลยครับบัด เดี๋ยวเลยครับพี่น้องขอประทานอภัย หลังบ้านพอนี้ใส่ยังเก็บท่านเรียบร้อยครับผม ก่อนอื่นก็ เค็งสนูขึ้นก่อนพี่น้อง เพื่อเขาสิได้มัดสะดวก ครับ อันนี้เขาก็มามัดกันเลย มัดใส่กันเลย ตื่นมาแต่เช้าพาพี่น้องมาเฮ็ดบ่าว ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะครับ ช่วงหน้าหนาว ดวงอาทิตย์หรือว่าตะเว็นนั่นแหละครับ ทำมุม 45 องศากับแกนโลก คือบอกง่ายๆว่าตะเว็นมันเอียง ตะเว็นมันเอียง บาดนี้มันก็เฮ็ดให้ช่วงกลางเว็นนี่มันสั้น กลางคืนโดนครับ ตะเว็นขึ้นไปบ่ทันเท่าใดกะ ตะเว็นขึ้นไปบ่ทันเท่าใดกะตก นี่แหละครับ มันก็เฮ็ดให้พี่น้องมีเวลานอน มีเวลาพักผ่อนหลายขึ้น แต่ว่าเวลาเฮ็ดเวียกก็สั้นลง ยุงก็หลายหลายพี่น้อง ตัวใดมันมีมารยาทมันก็ขอกินซะก่อน กินแหน่ กินแหน่ว่ะ ตัวใดบ่มีมารยาทมันก็บินเสียบเอาเสียบเอา มันบ่ขอ พ่อใหญ่ชายใส่เชือกขนาดน้อยครับผม เส้นน้อยๆ ครับ ถามว่าพ่อใหญ่ชายคือมักเล่นบ่าวแท้ พ่อใหญ่ชายเล่นบ่าวแต่เหิง พ่อใหญ่ชายมักเล่นบ่าวมาแต่น้อยๆล่ะครับ พ่อแม่เพิ่นพาเล่นเนาะ พ่อเพิ่นพาเล่น แต่กี้พ่อเพิ่นก็พานอนซุ่ม นอนนาเฝ้าข้าวเนาะครับ ยามเกี่ยวข้าวแล้ว เอาข้าวขึ้นมาขึ้นลาน บัดนี้ก็เฮ็ดซุ่มนอนเฝ้าข้าว แล้วก็เฮ็ดบ่าว เฮ็ดบ่าวแล่นฟังเสียงสนูครับ ยามมื้อคืน ฟังเสียงสนูบ่าวไปนำ มันก็มีความสุขครับผม ความสุขแบบชีวิตบ้านๆ ชีวิตบ้านนอก วิถีชีวิตแบบบ้านๆครับ พ่อใหญ่ชายก็เลยฝังใจมาแต่พุ้นล่ะครับ นอนนาเฝ้าข้าว แล่นบ่าว ฟังเสียงสนู เดี๋ยวนี้พ่อใหญ่ชายก็บ่ได้นอนนา บ่ได้เฝ้าข้าวแล้วครับ แต่ว่านอนนาคือเก่า เพราะว่าบ้านอยู่นาครับผม มาเฮ็ดบ้านอยู่นา สะดวกสบายครับ บ่ได้ไปเที่ยวไปเที่ยวมาคือเพิ่น ผู้เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นก็ต้องเที่ยวออกมานาเนาะครับ พ่อใหญ่ชายค่ำมาแลงมาก็บ่ได้เที่ยวเข้าบ้านนะครับ เพราะว่าบ้านอยู่นา <laughs> มันก็สะดวกไปอีกอย่าง หาอยากหากินก็ง่ายครับ ปูปลานาน้ำกบเขียด หากินอยู่นานี่นะครับ บ่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาให้เปลืองน้ำมันรถ นี่ครับ พวกนิสัยบ่ดีมาหาชอบแอบขโมย ขโมยปูปลาขโมยหยังก็แล้วแต่แหละครับ เขาก็บ่กล้าเข้ามาเนาะครับ เพราะว่าผมนอนอยู่นา เขาฮู้ว่ามีคนอยู่ เขาก็บ่กล้าล่วง พวกใดผู้เพิ่นบ่ได้เฝ้าบ่ได้หยัง มันก็ พวกหัวขโมยมันก็สบายบ่ดื้อแหละครับ เว้าง่ายๆ แต่ว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นหาเทื่อก็ได้ยินแต่ผู้ใหญ่บ้านประกาศ ประกาศหาโจร โจรไปหาลักปูลักปลาลักนั่นลักนี่เขา โจรมันก็บ่บอกคือว่า <laughs> หาลักปูลักปลาลักเป็ดลักไก่ ผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศโจรมันก็สิได้ยินอยู่ ได้ยินมันก็สิจั่งใดเนาะ โจรเนาะ มันก็นั่ง มันก็หัว นั่งหัวขวนอยู่หั่น <laughs> ประกาศได้ประกาศไป ลักเบิดซุแนวครับ สมัยซุมื้อนี้ ย้อนว่าอิหยังล่ะ เกี่ยวกับพวกยาเสพติดนะครับ คนพวกนี้หาเทื่อลักไปได้ก็มันก็เอาไปขาย ขายถืก ขายได้เงินมา มันก็เอามาซื้อของเสพของกินมันนั่นแหละครับ สมัยซุมื้อนี้อันตรายครับ ระวัง ระวังตัวเอา ระวังไผระวังมัน นี่ครับพี่น้อง มัดแล้วก็สิมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง บัดนี้เฮากะมาแล้วเฮากะมาถ่วงน้ำหนักมันเด้อครับเด้อ มาถ่วงเบิ่ง ถ่วงเบิ่งว่าน้ำหนักหัวกับน้ำหนักด้านท้ายมัน ด้านหัวที่เฮามัดสนูใส่แล้วกับด้านท้าย น้ำหนักมันสิได้บ่ เฮาก็เฮ็ดจั่งซี้โลดพี่น้อง ยกขึ้นมาจั่งซี้แล้วก็วางลงครับ ลงนิ่งๆ แล้วก็วางลงครับ นี่ครับ จั่งซี้ จั่งซี้ถือว่าได้แล้วพี่น้อง เพราะว่ามันลงลักษณะก็มันลงนี่มันสิลงเพียงๆ กันเลย นี่ครับ มันสิบ่เอาหัวทิ่มนะ บ่เอาหัวทิ่มหรือบ่เอาก้นทิ่ม ถ้าเอาหัวทิ่มนี่ก็แปลว่าหนักหัวครับผม ถ้าเอาทางท้ายทิ่มลงก็แปลว่าบ่ทันได้ หัวเบา ต้องเสริมหัวเข้าไปใหม่ นี่แหละครับ พ่อใหญ่ชายก็มาแนะนำพี่แนะนำน้องส่ำนี้แหละครับผม ในคลิปนี้ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆการติดตามครับ ที่มอบให้กับพ่อใหญ่ชายครับ หลังจากนี้พ่อใหญ่ชายก็สิไปหายามหนู เพราะว่าแจ้งออกมาพอดีเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเบิดสู่ผู้สู่คนละครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ